คลิปแบบแล้วมาได้แล้ว ฉันห่างกันเดือนเลยเนี่ย โอ้ผมมาขอโทษที สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะผมจะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ นะฮะ ตอนนี้นะมีสี่คำถามเฉยๆนะฮะ ก็มาคำถามแรกเลยจากคุณปามาเซสนะ อ่านแป๊บนึง ฮะ บ้านอยู่จังหวัดอะไร อะไร เสือก น้องเล่นนะฮะคุณปามาเซสบอกขอโทษด้วยนะฮะ บ้านอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะฮะ เอาเล่นด้วยนะ ขอโทษครับ คำถามต่อมา จากคุณปามาเซสอีกแล้ว คำถามต่อมาส้นสูงเท่าไหร่ครับ ตอนนั้นร้อยเจ็ดสิบกว่า ตอนนี้น่าจะร้อยแปดสิบกว่ามั้ง เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ ร้อยหกสิบกว่า เออ ผม อายุสิบเอ็ดเองนะฮะ ร้อยห้าสิบกว่าเลย คำถามต่อมาจาก คุณบามาเซสแล้วนะฮะ เอ๊ะเดี๋ยว คำถามต่อมา ทำไมถึงเรียกตัวเองว่าอิงแฟนครับ ก็คุณดูหน้าปกช่องเก่าผมสิเอ๊ะเดี๋ยว วันนี้หน้าปกช่องเปลี่ยนแล้ว เป็นเบอร์ แต่ยังไงผมก็ชื่ออิงแฟนอยู่ดี นั่นแหละ คำถามต่อมา จากคุณปามาเซสอีกแล้ว โอ๊ย โฆษณา ใช้ แอปอะไร อัดคลิปครับ โอเค เดี๋ยวให้ดู เนี่ยนะฮะ ไอตัวนี้นะฮะ เนี่ย ผมขี้เกียจอ่านชื่อมันฮะ ไอตัวนี้เลย มันก็ทำอะไรได้ไม่มากหรอก เอ๊ะ ผมไม่น่าให้คุณเห็นเกมนี้เลย เซนบ็อกอะไรนะ แต่ผมจะมาเล่นให้ดูคราวหน้ากัน ขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้อิงแฟนไปเข้าห้องน้ำ แต่ผมจะมาตอบแทนเองนะครับ เมื่อกี้นะฮะ แม้คำถามในคลิปจะมีสี่นะฮะ แต่จากเพื่อนผมในไลน์ก็มีนะฮะ คำถาม เพื่อนผมในไลน์นะฮะ มี สามสี่ คำถามนะฮะ มาจากคุณเนเน่ก่อนเลยนะฮะ คำถามแรกในไลน์นะฮะ ที่ผมถามไปในกลุ่ม คุณเนเน่นะฮะ ถามว่า เออ อะไรวะเนี่ย ลืม แป๊บนึงไปดูแป๊บ คุณเนเน่ถามว่า ทำคลิป ทำคลิป ทำอาหารน้อยได้ไหมรอบนี้ ให้ ให้กินแมวสดๆ เออ หนักไปไหมเนี่ย โทรถามเจ้าอิงแฟนแป๊บนึง ฮัลโหลอิงแฟน เออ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  มีคนให้กินเนื้อแมวสดๆอ่ะ ฮะ อะไรนะ ไม่ ฉันทำไม่ได้ มันสดเกิน ไม่เอา เออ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 รู้แล้ว อิงแฟนนะฮะ บอกว่าอาจจะทำไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเนื้อมันสดเกินฮะ อิงแฟนไม่ชอบกินเนื้อสด ไม่กินเลยแหละ และอิงแฟนเป็นคนรักแมวด้วย แม้จะถีบแมวลงหน้าผา อ่าคำถามต่อมานะจากคุณเนเน่เหมือนกันฮะคำถามคือ คำถามนี้คือ ทำคลิป เปาแมวเซต วี เอส ในเวียทานหน่อยได้ไหมครับ โอ้ต้องโทรถามเจ้าอิงแซนอีกแล้วมาเป็นคน มาเป็นคนตัดต่อคลิปแผนกทั้งหมดนะฮะบอกแผนกงานก่อน แผนกงานฮะ คนภาค อิงแซนคนตัดต่ออิงแซนคนลงคลิปอิงแซนคนตรวจสอบคลิปอิงแซน แล้วก็คนขยับมืออิงแซน โทรถามแป๊บฮัลโหลอิงแซน แกทำคลิปบอกมาแซดไว้ในเวียทานได้ไหม เออได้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 วันนี้เลยโอเคโอเค ได้นะฮะได้คลิปวันนี้แน่ คำถามต่อไปนะฮะจากคุณ หมาเน่านะฮะ <laughs> หมาเน่า คำถามนั้นมีสามคำถามนะของคุณหมาเน่าคำถามแรกเลย เปิดหน้าหน่อยได้ไหมครับ ถ้างั้นทุกคนอยากให้ผมเปิดหน้าใช่ไหมครับ ก็ ขอให้ไลค์คลิปนี้ถึงสองไลค์นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ผมไม่ได้โกหกนะฮะ คำถามต่อมาจากคุณหมาเน่าอีกแล้ว เอ๊ะคำถามนี้แปลกมากเลยงั้นผมจะตอบนะกันนะ ตามที่ผมบอกเลยแม้จะไม่กล้าถามหรือมันจะลามกแค่ไหนก็ตาม เอาละ ถ้าพี่เป็นเกย์พี่จะชอบ ผู้ชายแบบไหนครับ เออเดี๋ยวฉันรู้สึกว่ามีใครอยู่ด้านหลังเนี่ย โอเคนอนเล่นนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ <laughs> นอนเล่นนะผมไม่ใช่เกย์นะผมก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าจะชอบผู้ชายแบบไหน มาเครียดนะ <laughs> โอเคพอคำถามต่อมาจากคุณหมาเน่า ถ้าพี่สามารถฆ่าคนคนหนึ่งได้โดยไม่ผิดกฎหมาย พี่จะฆ่าใครครับ เด็กเวร โอเคนะฮะอีกสี่คำถามจากคนชอบหมีนะฮะคำถามแรก ในฐานะที่เอานา คิว แอนด์ เอ ในฐานะที่ผมเป็นเพื่อนของอิงแซนผมจะมาเฉลยวันนี้ว่าอิงแซนนั้น คือเตะหมาเออเออเออ หุบปากอีกกันนี้ โอเคคำถามต่อมา ฉันรู้นะ ว่า แกแอบชอบใครแกนะแอบชอบ อีเวน ไม่เขียนไง ไอ้ชิบ คลิปนี้ก็ต้องพูดคำหยาบอีกนะเพื่อนเลว คลิปนี้ที่กูพูดคำหยาบเลย คำถามต่อมา จากคุณ เออใครนะคนชอบหมีนั่นแหละ นมถั่วเหลืองใส่นม กับนมถั่วเหลืองไม่ใส่นมอันไหนอร่อยกว่ากันครับ เออเออ ไอ้ปัญญาอ่อนในทุเรศไอ้นายซาตาไอ้นายซาตา วู้ ถ้าถามว่ากาแฟใส่นมกับไม่ใช่ดิถ้าถามว่า นมถั่วเหลืองใส่นมกับนมถั่วเหลืองไม่ใส่นมไหนอร่อยกว่ากัน ก็นมถั่วเหลืองใส่นมครับ แค่เปลี่ยนจาก จากนมถั่วเหลือง นมถั่วเหลืองเป็น เป็นชานมแล้วก็เปลี่ยนจากชานมเป็นไข่มุกแค่นั้นแหละอี คำถามต่อมา คิว แอนด์ เอ แน่จริงแกก็มาสู้กับฉันสิ เออยังไม่ตายเว้ยไอ้กระจอก แม่ด่าตัวเหรอ ได้ คำถามทางไลน์นั่นแหละมันเยอะกว่าคำถามใน YouTube อีก ใช้หัวมันไปใส่เร็ว เอาละ ลืมตัดต่อ เอาละคำถามต่อมา ในฐานะที่ฉัน เป็นเพื่อนแกเจ้าอิงแฟน ฉันรู้ ว่างๆแกชอบ อีหน้าหมีไม่เข็ดกันสักที คำถามต่อมาเอาละอีพวกอิงแฟนให้โปสเตอร์กินเบียร์ให้ดูหน่อยเดี๋ยวฉันให้สองร้อยเลย เออไม่ต้องก็ได้นะครับผมก็อีโปสเตอร์เยอะผมอยู่พอดีเดี๋ยวผมรับเงินแทนอีกแฟนเอง เอ๊ะได้เวลาขโมยเงินจากอีแฟนแล้ว มันมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ไม่ทันฉันก็ได้สองร้อยมาก่อนแล้วโอเคเดี๋ยวผมกินให้ดูนะแป๊บ แป๊บนึงนะ โอเคมาแต่ผมกินให้ดูมา เอาจับอืมอร่อย อืมอร่อยจริงนี่เบียร์ ห้านาทีต่อมา ทำไมเขาต้องทิ้งฉันไปล่ะ โธ่ไม่เป็นไรนะพี่ชาย โธ่ไม่เป็นไรหรอกพี่ชาย ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้สมนายพี่เวนช่องแย่งเงินเดือนฉัน คิว แอนด์ เอ พวกคุณสองคนเกิดมาเพื่ออะไรครับ อ๋อฮะอะไรนะ เกิดมาเพื่อฆ่ามันไงเร็ว ตายโหงไปใส่หา โอเคก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ คิว แอนด์ เอ แป๊บนึงนะท่านผู้ชม เอาดามาโอเคก็จบกันไปนะสำหรับ คิว แอนด์ เอ คลิปนี้นะเป็นคลิปแรกนะที่มีคำ โคตรหยาบนะเพราะคำถามในไลน์นะ คำถามในไลน์นะก็เป็น เพื่อนผมนะแต่ไม่ใช่เพื่อนผมที่โรงเรียนหรือเพื่อนผมใกล้บ้านนะ เป็นเพื่อนผมแบบ เจอกันมาจาก แบบพวก แอดมั่วๆแต่ก็ดีเป็นเพื่อนของเพื่อนผมแถวบ้านเพื่อนผมนะเพื่อนผมที่ผมเพื่อนผมที่โรงเรียนนะเออก็แค่นี้นะครับท่านผู้ชม นี่จึงแฟนมีคนขอให้ฉัน ไม่ใช่ดินี่จึงแฟน นี่จึงแฟนมีคนขอให้ แกเตะฉันนะ โอเคแค่นี้ฮะท่านผู้ชม